สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกหนึ่งครั้งนะฮะสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ตอนนี้ก็อยู่ในเวลาประมาณบ่ายๆนะครับเริ่มเคลือบแก้วชั้นแรกเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู x วัน นะครับสำหรับวันนี้คันนี้นะครับลูกค้า มาส่งไวรถเรียบร้อยดีนะครับพรุ่งนี้อาจจะได้รับรถ ในช่วงไม่ถึงบ่ายสามโมงด้วยซ้ำดูสภาพอากาศถ้าฝนไม่ตกก็รับกลับได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มเคลือบแล้วเบอร์แรกนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้ามาอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนจะรู้เลยว่าเรากำลังจะพาลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมมาตรวจงาน กันกลางแดดนี่เองนะฮะสำหรับคันนี้นะครับเคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยนะครับกับผลงานการเคลือบแก้วนะครับทุกคันจะต้องมาตรวจงานทั้งในห้องและนอกห้องนะครับเพื่อให้เห็นว่าเบอร์การเคลือบเนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เออดีเดี๋ยวจะเกติมซะเลยนะครับ มาดีไลก็จะมีอย่างนี้ตลอดนะครับ เสียงเสียงแทรกสอดตลอดนะครับไม่เป็นไรนะครับ เพื่อเรียกร้องความสนใจนิดหน่อยนะฮะ เอาเตอร์เดิร์ดเตอร์เดิร์ดเตอร์เดิร์ดนะครับอ่ะต่อนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มาดูเบอร์แรกส่วนใหญ่เบอร์แรกเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะว่าน้ำยาตัวนี้จะมีความเข้มข้นสูงน้ำยาตัวที่มีความเข้มข้นสูงเนี่ยเวลาเช็ดมันจะ เช็ดง่ายแล้วก็ตัวที่ลื่นเนี่ยจะเห็นเป็นเงาน้ำยาที่ค่อนข้างเยอะหน่อยอันนี้เรียบร้อยสวยงามนะครับตั้งแต่การเตรียมผิวนะครับการเคลือบแก้วในเบอร์แรกๆนะครับสวยงามนะครับสวยงามจริงๆสำหรับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู x วัน นะฮะตัว สองจุดศูนย์ ดี นะครับก็คือเครื่องดีเซล สองพัน นั่นเองแต่แรงม้าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับกับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะขับเข้าได้เลยครับ คันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะขับเข้าพาไปดูงานกันข้างในด้วยคันนี้เป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro ภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารล้อแม็กนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ความสวยงามตอนนี้นะครับ งดงามมากๆนะครับเราขออนุญาต เข้าไปข้างในห้องเปิดไฟ นะครับ พามาดูกันตรงนี้เลยกลางแดดนะครับ มุมแสงบางมุมนะฮะสวยงามมากมายนะครับอืม ก่อนที่เราจะพาเข้าเข้าห้องนะครับก็จะพามาดูข้างนอกก่อนนะครับ แล้วก็พาไปตรวจงานในห้องอีกรอบหนึ่งนี่ครับ ลักษณะที่ตอนนี้จะเห็นจะเป็นอินฟราเรดนะครับเดี๋ยวจะเอาอินฟราเรดลงมานะครับ ตรงไหม ตรงอยู่ตรงอยู่ เอาลงเป็นเหรอ เอาลงเอาลง นี่นี่มาดู มาดูสันมาดูเวลาเอาลงบีบตรงนี้ แล้วค่อยลงมาไม่ใช่ดึงลงมาอย่างนั้น
อย่างนี้ใช่ไหม
เออบีบอย่างนี้ก่อนบีบอย่างนี้ให้มันง้างก่อน บีบอย่างนี้ให้มันง้างออกมาก่อน มันถึงจะลงมาได้นะครับเออไม่ใช่ดึงลงมาอย่างนั้น โอเคนะครับ สำหรับเครื่องมือทุกๆเครื่องมือนะจะต้องมีการฝึกอบรมทุกๆอันนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเอาอินฟราเรดลงมาก็ตามแค่การเอา อาการเอาอินฟราเรดลงมาจากข้างบนเนี่ยก็ต้องสอนนะครับเป็นเรื่องปกติของทางร้านนะฮะเขาไม่ผิดนะครับถ้าเขาใช้ไม่เป็นไม่ได้ไม่ไม่ไม่เขาเรายังไม่ได้สอนนะครับถ้าเราสอนแล้วเขาใช้ไม่เป็นนี่ก็อ่าก็ต้องสอนเราไปนะครับจนกว่าจะใช้เป็นนะครับ แล้วก็วางในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับเปิดอินฟราเรดนะครับอยู่ที่ยี่สิบนาทีนะครับในการอบครั้งแรกนะครับ แล้วก็นี่ครับรอบคันวางอินฟราเรดให้อยู่ตรงๆหน่อยให้อยู่ตรงๆหน่อยนะฮะอ่าจัดนิดนึงไม่ตรง <laughs> โอเค อันนั้นอะเอียงถูกต้องแล้วฮะอันนี้เอียงอันนี้เอียงนะครับอ่าแล้วก็อยู่ในระดับที่เหมาะสมทุกอันแล้วปิดไฟได้เลยปิดไฟข้างบนได้เลยฮะ ปิดไฟข้างบนได้เลยครับ แต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาปิดแล้วปิดไฟข้างบนได้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ปิดเอง ไม่เป็นไรผมปิดเอง โอเคนะครับสำหรับนี่ครับ เรียบร้อยกับขั้นตอนการอบอินฟราเรดนะฮะที่หลายๆคนก็รู้ดีนะครับว่าอบไปเพื่ออะไรนะครับอบไปเพื่อทำให้น้ำยานี้มีความแข็งตัวได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ไล่ความชื้นในอากาศในช่วงนี้ซึ่งมีความชื้นค่อนข้างเยอะนะฮะปกติอากาศมันก็ร้อนอยู่แล้วนะไม่ใช่ว่าไม่ร้อนนะแต่พอดีว่าอบแล้วมันก็ทำให้น้ำยานี่เซ็ตตัวได้ดีขึ้นนะครับประสิทธิภาพในการ ใช้งานของน้ำยามีมากขึ้นแล้วก็สามารถทำในขั้นตอนต่อไปได้ไวขึ้นนะครับมีประโยชน์มากกว่า เอามาเป็นเครื่องไว้โชว์เฉยๆนะครับเพราะว่าของจริงนี่มันร้อนนะที่จริงเนี่ยหลอดอินฟราเรดเนี่ยไปปิ้งหมูได้เลยนะครับนะร้อนจริงๆนะบอกไว้เลยนะครับและตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่สำคัญอีกหนึ่งขั้นตอนก็คือการอบอินฟราเรดนะครับหลายๆท่านก็จะรู้ดีว่าการอบอินฟราเรดของที่ร้านเรานะครับ แน่นอนจริงๆนะครับไม่มีผลเสียกับตัวรถนะครับเพราะว่าอยู่ค่อนข้างห่างเลยนะ ปลอดภัยแล้วก็อบอยู่ที่ประมาณยี่สิบนาทีต่อหนึ่งครั้งนะครับอบที่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งขึ้นอยู่กับ ว่าเราจะ อบขั้นตอนไหนนะครับ โอเค โอเคนะครับสำหรับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ